สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ณวัฒน์โพสต์มอบมงให้แพรรี่ไพรวัลย์ชนะรอบตอบคำถามมงแบบไม่ค้านสายตาใคร จากกรณีที่พระชาตรีเหมพันธ์เจ้าอาวาสวัดพุทธวิหารวัดไทยณนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียได้ออกมาไลฟ์สดพาดพิงถึงอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังแพรรี่หรือไพรวัลย์วรรณบุตรทำนองว่าเนรคุณพระพุทธศาสนาพร้อมเรียกจิกว่าอีก่อนที่ต่อมาแพรรี่ได้ออกมาตอบโต้กลับพร้อมงัดหลักฐานแฉพระชาตรีพร้อมฟาดเดือดถึงทนายธรรมราชที่โพสต์ภาพขึ้นโรงพักเมืองฉะเชิงเทราแจ้งความเอาผิดตัวเองในข้อหาหมิ่นพระชาตรีให้ได้รับความเสียหายนั้นล่าสุดทางด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่ของมิสแกรนด์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กณวัฒน์ อิสรไกรศีลมอบมงให้กับแพรรี่ไพรวัลย์โดยระบุว่ามงลงขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์เปรียญเก้าชนะขาดในรอบตอบคำถามขณะที่ทางด้านแพรรี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับระบุว่าขอบพระคุณค่ะบอสไม่สวยแต่พร้อมใช้นะคะด้านบอสณวัฒน์ก็ได้ตอบกลับว่าที่สุดครับมงแล้วมงอีกมงแบบไม่ค้านสายตาใครท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ